สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับกิจกรรมแสนสนุกกับคุณครูกุ้งเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ และในวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอาหารหลัก 5 หมู่กันนะคะเด็กๆ อาหารหมายถึงสิ่งที่เรารับประทานเข้าไป แล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย อาหารแต่ละประเภทให้สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายแตกต่างกันค่ะลูก อาหารหลัก 5 หมู่ก็คือ อาหารที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันรวม 5 ชนิด โดยสารอาหารที่เหมือนกันจะถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน และร่างกายของคนเราก็ต้องการสารอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่หรือ 5 ชนิดในแต่ละวัน เพราะว่าไม่มีอาหารชนิดใดชนิดหนึ่ง สามารถจะให้สารอาหารได้ครบทั้ง 5 หมู่ ดังนั้นเราจึงต้องรับประทานอาหารให้หลากหลายในแต่ละมื้อ เพื่อให้ได้รับสารอาหารที่จำเป็นอย่างครบถ้วน เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับหมวดหมู่ของอาหารหลัก 5 หมู่ ซึ่งแบ่งตามชนิดและประเภทคุณค่าของอาหารกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เด็กๆ คะ เราสามารถแบ่งอาหารออกเป็นหมู่หลักๆ ได้ 5 หมู่ มีดังนี้ค่ะ หมู่ที่ 1 โปรตีน ได้แก่ นม ไข่ เนื้อสัตว์ ถั่วเมล็ดแห้งต่างๆ ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ทำให้เราหายจากการเป็นแผล หรือจากอาการเจ็บป่วยต่างๆ ได้ค่ะ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต ได้แก่ ข้าว แป้ง ขนมปัง น้ำตาล เผือก มัน ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น แล้วก็ให้พลังงานแก่เราด้วยค่ะ หมู่ที่ 3 เกลือแร่หรือแร่ธาตุ ได้แก่พืชผักชนิดต่างๆ ทั้งผักใบเขียว ผักใบสีต่างๆ เช่น สีเหลือง สีขาว สีม่วง สีแดง ซึ่งจะให้คุณค่าทางอาหารที่แตกต่างกันออกไป ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แล้วช่วยให้ผิวพรรณสดใส หมู่ที่ 4 ได้แก่ผลไม้ต่างๆ ให้สารอาหารและประโยชน์คล้ายกับหมู่ที่ 3 นอกจากจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ก็ยังมีความต้านทานต่อเชื้อโรคต่างๆได้ ช่วยบำรุงสุขภาพผิวหนังให้สดชื่น บำรุงสุขภาพปาก เหงือกและฟัน ช่วยให้ระบบย่อยอาหารนะคะ และการขับถ่ายเป็นไปอย่างปกติ เพราะอาหารหมู่นี้จะมีเส้นใยอาหารมากค่ะ หมู่สุดท้าย หมู่ที่ 5 ไขมันประกอบไปด้วยไขมันจากพืชและสัตว์ ซึ่งเรามักจะนิยมนำมาใช้ในการประกอบอาหาร เพื่อทำให้อาหารมีรสชาติ มีสีสัน ยังรวมไปถึงไขมันที่แทรกอยู่ตามเนื้อสัตว์ต่างๆ เช่น เนื้อหมู เนื้อวัว ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายด้วยค่ะ เด็กๆคะ เพื่อสุขภาพที่ดี เราควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่อย่างหลากหลายและได้สัดส่วน จึงจะได้รับสารอาหารครบถ้วนต่อร่างกายของเรานะคะ ร่างกายของเราจะได้แข็งแรงค่ะ เด็กๆคะ หลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารหลัก 5 หมู่แล้ว เด็กๆสามารถขอคำแนะนำจากคุณพ่อ คุณแม่ผู้ปกครองในการรับประทานอาหารในแต่ละมื้อด้วยนะคะ อาจจะชวนกันพิจารณาเมนูอาหารที่เรารับประทานอาหารร่วมกันในแต่ละวันเลยก็ได้ค่ะ เพื่อให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวได้รับประทานอาหารครบทั้ง 5 หมู่อย่างเพียงพอในปริมาณที่เหมาะสม ทุกคนจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะสำหรับภารกิจในวันนี้ก็คือให้เด็กๆรีวิวเมนูอาหารที่ได้รับประทานมาสักหนึ่งมื้อค่ะ ว่าอาหารเมนูที่เด็กๆรับประทานนั้นมีส่วนประกอบเป็นอาหารหมู่ใดบ้าง ตัวอย่างเช่นวันนี้คุณครูกุ้งรับประทานข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาว เมนูที่คุณครูกุ้งรับประทานเป็นอย่างไรบ้างคะ หมูสับกับไข่เป็นโปรตีนคือหมู่ที่ 1 ค่ะ มีข้าวเป็นคาร์โบไฮเดรตคือหมู่ที่ 2 มีผักเป็นเกลือแร่หรือแร่ธาตุก็คือหมู่ที่ 3 แล้วยังได้ไขมันจากเนื้อหมูและน้ำมันพืชที่ใช้ผัดกับทอดไข่ดาวเป็นหมู่ที่ 5 นะคะ แล้วคุณครูกุ้งก็ยังรับประทานกล้วยเป็นผลไม้หลังอาหารที่เป็นวิตามินคือหมู่ที่ 4 อีกด้วยค่ะ การรับประทานอาหารมื้อนี้ของคุณครูกุ้งก็จะได้รับสารอาหารครบ 5 หมู่พอดี ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูและเพื่อนๆจะรอรับชมคลิปรีวิวเมนูอาหารแสนอร่อยจากเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับการเรียนรู้เรื่องอาหารหลัก5หมู่ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube ศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบโรงเรียนอนุบาลมุกดาหารของเราด้วยนะคะพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย